เปิดหลักฐานเด็ด สายลับ BHQ โคตรโหด รู้ทันแผนรุกกัมพูชามาก่อน สายลับหน่วย BHQ ที่ว่าเนี่ยคือคนของทหารบกบ้านเรานี่แหละ แต่ถูกจับกุมตัวแล้ว พบหลักฐานที่ชวนอึ้งสุดๆ คือเอกสารที่บอกว่ากัมพูชาจะมีการทำสงครามกับไทย พูดง่ายๆ คือ รู้ล่วงหน้าก่อนเลยว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น
เฮ้ย อย่างนี้แปลว่าทหารไทยบางส่วนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าจะมีเรื่อง
ใช่ มีคนวงในที่ให้ข้อมูลมาแบบนี้แหละ ซึ่งเอกสารที่เจอมันเป็นข้อมูลลับที่โคตรสำคัญเลยนะ เป็นรายงานการประเมินสถานการณ์ชายแดน ที่บอกว่ากัมพูชาเตรียมพร้อมรบกับไทยแล้ว แถมในเอกสารยังบอกถึงแผนการรบของกัมพูชาด้วย
แล้วสายลับคนนี้ไปเอาเอกสารพวกนี้มาจากไหน
ก็ต้องมีคนให้มาสิ มันก็เป็นอีกคำถามที่เราต้องตั้งนะ ว่าใครให้มา แล้วให้มาทำไม จุดประสงค์คืออะไร แล้วทำไมต้องให้ข้อมูลนี้กับสายลับที่ถูกจับได้ มันแปลกๆนะ
แต่สุดท้ายก็จับได้ใช่ไหม แล้วเรื่องนี้มันจบยังไง
ตามข่าวก็คือจับได้แล้วก็มีการสอบสวนกันไป แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นไง มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอีกเยอะเลย มีการบอกว่าสายลับคนนี้เป็นคนที่มีอิทธิพลพอสมควรเลยนะในหน่วยงานของเขา และมีการคาดเดาว่าเรื่องที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของความขัดแย้งภายใน
ขัดแย้งกันเองเหรอ
ใช่ มันอาจจะมีความขัดแย้งกันในเรื่องของผลประโยชน์บางอย่าง หรือเรื่องของอำนาจที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมาได้ และที่สำคัญคือมันไม่ใช่แค่เรื่องของสายลับคนเดียว มันอาจจะเกี่ยวพันกับคนอีกหลายคนเลยก็ได้
ฟังแล้วก็น่าเห็นใจนะ ถ้าคนที่ทำเพื่อประเทศจริง ๆ แต่กลับต้องมาเจอเรื่องแบบนี้
นั่นแหละ มันเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจจริง ๆ เพราะถ้ามองในมุมของคนทำงานที่หวังดีต่อประเทศชาติ แล้วต้องมาเจออะไรแบบนี้ มันก็แย่นะ แต่อีกมุมหนึ่งเราก็ต้องมองด้วยว่าการทำเรื่องแบบนี้มันก็ผิดกฎหมาย มีผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ ซึ่งมันก็เป็นอีกเรื่องที่น่าเป็นห่วง
แล้วในเอกสารที่ว่ามันมีรายละเอียดอะไรบ้าง
มีข้อมูลที่โคตรละเอียดเลยนะ ทำเรื่องของกำลังพล อาวุธยุทโธปกรณ์ รวมไปถึงแผนการโจมตีต่างๆ ด้วย ซึ่งข้อมูลพวกนี้มันเป็นความลับทางราชการทั้งหมดเลยนะ และที่สำคัญคือในเอกสารมันบอกถึงจุดอ่อนของไทยด้วย ทำให้กัมพูชารู้ว่าควรจะโจมตีตรงไหน หรือควรจะป้องกันตรงไหน
แล้วเรื่องนี้มันมีผลกระทบอะไรกับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาไหม
แน่นอนอยู่แล้ว มันส่งผลกระทบอย่างรุนแรงเลยนะ ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศมันตึงเครียดมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่ามันเหมือนเป็นการเปิดโปงแผนการของอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งมันก็เลยทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจกันมากขึ้นไปอีก และที่สำคัญคือมันก็เป็นบทเรียนให้เราด้วยว่า เรื่องของความมั่นคงของชาติเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด และต้องมีการตรวจสอบกันอย่างเข้มงวด
ใช่เลย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากจริง ๆ
นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองเรื่องนี้ด้วยความระมัดระวัง และก็ต้องไม่ตัดสินใครจากข่าวที่ได้ยินแค่ด้านเดียว แต่ต้องฟังจากหลาย ๆ มุมมองด้วย เพื่อให้เราเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดอย่างแท้จริง และเราก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของความมั่นคงของชาติเป็นอย่างมากเลยนะ
เห็นด้วยเลย
เอาเป็นว่าใครที่อยากรู้เรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่านี้ ก็ต้องตามกันในข่าวต่อไปนะ ส่วนวันนี้เราก็มาสรุปกันประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เพื่อไม่ให้เนื้อหามันเยอะเกินไป
ใช่เลย
ส่วนใครที่ชอบเนื้อหาแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนฐานและมิน สวัสดีครับ